ล็ดลับในการเริ่มขายไข่ไก่ให้ปังนะครับ มือใหม่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ข้อแรกนะครับ เราจะต้องรู้เป้าหมายของเราให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราต้องการขายไข่แบบไหนนะครับ เราต้องการเป็นร้าน stand alone ร้านเดียวนะครับ หรือว่าต้องการเพิ่มยอดขายให้มากๆนะครับ ต้องขายไข่ให้เยอะๆนะครับ หรือว่าต้องการร้านขายไข่แบบมินิมอลดูแลเองสบายๆนะครับ นี่ก็คือเป้าหมายเราต้องชัดเจนนะครับ ส่วนข้อที่สองก็คือนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเราต้องการแบบไหนเนี่ยเราต้องมาเลือกเครื่องมือนะครับในการสานสัมพันธ์กับลูกค้าเรานะครับ ว่าจะผ่านช่องทางไหนวิธีการแอปพลิเคชันนะครับ มันจะมีเยอะนะครับในการเขาเรียกว่า ซี อาร์ เอ็ม นะครับ Customer Relationship นะครับในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชันไหมผ่าน Facebook ไหมนะครับผ่าน Instagram หรือว่า YouTube นะครับแต่ละเพศแต่ละวัยแต่ละจุดประสงค์เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป้าหมายของเราต้องการขยายฐานลูกค้าเยอะๆนะครับ เราอาจจะต้องเข้าไปพูดคุยตัวต่อตัวนะครับสำหรับลูกค้าที่เราจะต้องไปขายนะครับแบบ บี ทู บี นะครับเอาขายส่งร้านนี้ร้านที่หนึ่งร้านที่สองร้านที่สามนะครับเพิ่มฐานลูกค้าเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อให้เรามียอดขายไข่เยอะๆนะครับเพื่อมีรายได้มีขายไข่เยอะๆเนี่ยก็จะมีกำไรเยอะตามไปด้วยนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับเครื่องมือในการชี้วัดความสำเร็จตามเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเราต้องการวัดว่าเราสามารถ เพิ่มลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยพวกเครื่องมือแอปพลิเคชันต่างๆ ก็มีให้เราเลือกใช้นะครับ อย่างเช่น Google Sheet นะครับ แล้วก็พวกเครื่องวัด Measurable ต่างๆ ที่เป็นแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะช่วยให้เราวิเคราะห์ว่าเราถึงจุดเป้าหมายของเราหรือยังครับ เมื่อถึงจุดเป้าหมายเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มเป้าหมายใหม่นะครับ เมื่อยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยเราก็สามารถปรับปรุงแก้ไขให้ถึงเป้าหมายที่เราต้องการนะครับจำไว้นะครับ การเริ่มกิจการการเริ่มขายไข่ไก่เนี่ยมันต้องมีหลักที่ชัดเจนนะครับ เพื่อจะทำให้เราสามารถขายไข่ให้ปัง แล้วก็มีตังมาเต็มกระเป๋าได้นะครับ วันนี้ผมวัดนะครับ หรือว่าเรียกอย่างว่าพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่เอามาฝากกันนะครับ คิงเอกยินดีครับ